บริษัทเดอะไพร์ทอนจำกัดคว้ารางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 สาขา The Best of Factory and Innovation จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสำหรับงานประกาศรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 ที่จัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประกอบการ ที่มีการพัฒนาและดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อให้เกิดความภูมิใจอีกทั้งต้องการสร้างสรรค์ และความตื่นตัวในกลุ่มผู้ประกอบธุรกิจ SME ให้มีแรงกระตุ้นเพื่อพัฒนาธุรกิจอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ โดยบริษัทเดอะไพร์ทอนจำกัดโรงงานรับผลิตอาหารเสริมแบบครบวงจร ที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องของการผลิตกาแฟพร้อมดื่ม จากสารสกัดอันทรงคุณค่ามากมาย ที่ผ่านการคิดค้นสูตรโดยทีม RD ผู้เชี่ยวชาญของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นาคา วันดีแสนรัก ที่ล้วนประสบความสำเร็จ และมียอดขายถล่มทลาย ภายใต้การบริหารโดย คุณอุไรวรรณอาจศัตรู ผู้บริหารสูงสุด และคุณปัทวีปานยิ้มภัคกุล ที่ปรึกษาบริษัทเดอะไพร์ทอนจำกัด ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล SME สร้างอาชีพ Award ประจำปี 2567 ครั้งที่ 9 ในสาขา The Best of Factory and Innovation เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จีนเดอะไพทอนค่ะ
โอเดอะไพทอนค่ะ
ก่อนอื่นเลยถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะมารับรางวัลวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะที่ SME Award ให้รางวัล The Python นะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราได้มารับรางวัลวันนี้ค่ะ
ค่ะพูดถึงตัวบริษัทเราสักนิดนึงบริษัทเราทำเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะเดอะไพทอนเองเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมและเครื่องสำอางแบบครบวงจรนะคะจีน่ะเริ่มมาจากการเป็นแม่ค้าเราเลยกล้าการันตีว่าเราอ่ะเข้าใจแม่ค้าแล้วก็รองรับแม่ค้าได้เป็นอย่างดีค่ะ
เราให้บริการยังไงบ้างคะสำหรับคำว่ารับผลิตของเรา
ค่ะเรา one stop service เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ขออย.ช่วยทำ packaging
พัฒนาสูตร
ใช่ค่ะพัฒนาสูตรแล้วก็ช่วยคิดโปรโมชั่นราคาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยหมดเลย
ใช่
แม้กระทั่งว่าที่ออฟฟิศเราอะค่ะ มี
production
เนี่ยค่ะสตูดิโอเนาะช่วยถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ สำหรับรองรับ
ค่ะ
สิ่ง
แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับธุรกิจของเรา feedback มันได้รับการตอบรับดีขึ้นบ้างไหมเพราะมันเหมือนตอนนี้ก็คือก็เรียกว่าคนก็ยังให้ความสนใจกับพวกไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรือเครื่องสำอางอยู่เหมือนกัน
ค่ะ feedback ถือว่าความเติบโตของอาหารเสริมหรือว่าการขายออนไลน์อะค่ะ มันขึ้นทุกปีค่ะ อย่างปีนี้เองเราอะยอดขายเราก็มากขึ้นกว่าปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ถ้ามองว่า ความเติบโตมันยังได้เรื่อยๆค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าธุรกิจเกี่ยวกับhealthy and beauty เนี่ยค่ะ ก็เติบโตขึ้นทุกปีนะคะ ก็ ทุกๆปีเนี่ยก็จะมีธุรกิจอันเนี้ยค่ะ ขึ้นทุกปีได้เลยค่ะ
อันนี้เราได้มีการรับผลิตสำหรับเพื่อนบ้านเราด้วยไหมคะต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยที่สนใจ
มีค่ะมีลูกค้าต่างประเทศเข้ามาหาเราเหมือนกันค่ะ
มีค่ะ
อย่างกาแฟเรามีอเมริกาเนาะแล้วก็อย่างมีลูกค้าของเราที่อยู่ในประเทศก็ส่งออกมีค่อนข้างเยอะค่ะ
ตอนนี้เรามีพอจะบอกได้ไหมคะว่าเราแบบมีผลิตแบรนด์ที่แบบเป็นที่รู้จักนี่คือค่อนข้างเยอะเลยพอจะแบบยกตัวอย่างได้ไหมเอ่ยว่า
ได้เลยค่ะก็คือดรจีนะคะเป็นคอลลาเจนทั้งชงดื่มแล้วก็เป็นแบบเพียวนาคามี5รสชาติค่ะแล้วก็มีแสนรักค่ะก็เป็นกาแฟเหมือนกันแล้วก็วันดีก็เป็นกาแฟค่ะแล้วก็
ได้ค่ะ
นิพานาริโกะค่ะแล้วก็ ไฟเบอร์อิชากาแฟอิชาแล้วก็ฮันนี่คิวค่ะและอีกแบรนด์อีกมากมายค่ะ
แบบนี้เรามีราคาเริ่มต้นสำหรับคนที่สนใจอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองไหมคะว่าเราจะต้องแบบมีเงินทุนเท่าไหร่ถึงจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองได้
ค่ะเริ่มต้นไม่ถึงแสนเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยค่ะถ้าเกิดว่าเดินมาหาเดอะไพทอนนะคะราคาเพียง6โปรเรานะคะเริ่มต้นเพียง 69,999 บาทค่ะ 1,000 กล่องบรรจุ5ซองนะคะแล้วก็อีกโปรที่ขายดีนะคะ 99,999 บาทค่ะ 1,000 กล่องแล้วก็บรรจุ10ซองค่ะ
ก้าวต่อไปของธุรกิจเราเราวางแผนให้กับธุรกิจเรายังไงบ้างคะ
ก้าวต่อไปอย่างของกีนอ่ะกำลังจะเปิดโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางนะคะภายในสิ้นปีนี้รับผลิตอาหารเครื่องสำอางได้ค่ะแล้วก็สามารถทักเข้ามาหาเราได้เลยเริ่มผลิตเริ่มเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพัฒนาสูตรไปพร้อมๆกันค่ะแล้วก็เรากำลังจะเริ่มขยายไป อาเซียนไป เหมือนแบบต่างประเทศมากขึ้นค่ะ
ไปต่างประเทศ
ค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อเว็บไซต์เบอร์โทรศัพท์
ได้เลย
Facebook Fanpage หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะมีของเรามีเพจโรงงานรับผลิตอาหารเสริมชื่อ เดอะไพร์ทอน นะคะ แล้วก็สามารถเข้า search เข้าไปใน Google ได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าโรงงานรับผลิตอาหารเสริม เดอะไพร์ทอน นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมี Line แอดด้วยค่ะ @เดอะไพร์ทอน เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ
สุดท้ายอยากให้ฝากเชิญชวนหน่อยค่ะสำหรับคนที่แบบว่ายังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันลังเลอ่ะฉันกลัวแบบว่าลงทุนไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยฝากเชิญชวนเขาให้เขาลองมาเปิดใจกับบริษัทเรารับรองว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
ค่ะก็เดอะไพทอนนะคะอินเริ่มต้นมาจากการเป็นแม่ค้าเนาะอินเองอ่ะมีโมเดลให้ทุกคนเลยค่ะทุกคนสามารถเดินเข้ามาปรึกษาเราได้ไม่ว่าคุณจะขายของเป็นหรือไม่เป็นแค่คุณมีใจมาการมีใจ อินมองว่าทำอะไรก็สำเร็จค่ะเพราะณตอนนี้ตลาดออนไลน์เป็นยอดขายที่บูมมากถึงสภาวะเศรษฐกิจเป็นแบบไหนอย่างณตอนนี้ค่ะบ้านเราน้ำท่วมแต่สภาพขายออนไลน์ยังขายได้เพราะว่ากินมองว่า มันยังพัฒนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดทุกคนอ่ะอยากจะผลิตสินค้าหรือว่าแค่อยากจะปรึกษาอยากรู้ว่าเฮ้ยการขายอะไรเขาทำแบบไหนสามารถเดินเข้ามาปรึกษาเราได้เลยค่ะเราสามารถเป็นแรง support เป็นเบื้องหลังให้แบรนด์ดังๆได้แน่นอนค่ะ
มีอะไรจะ
ก็ ฝากเชิญชวนนะคะแม่ค้าออนไลน์หรือว่าผู้ที่อยากเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะก็เชิญชวนมาคุยกันก่อนก็ได้นะคะมาปรึกษาว่าอยากได้แบบไหนอยากทำอะไรนะคะเราสามารถเป็นที่ปรึกษาของท่านได้ค่ะแล้วก็มาคุยกันก่อน
ค่ะ แล้วขอเพิ่มอีกอันนึงค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็นะตอนนี้นะคะเดอะไพทอนค่ะมีโครงการรับ KOL หรือว่าแม่ค้าออนไลน์คนไหนที่ไม่มีทุน คนไหนที่อยากเป็น partner กับโรงงาน เรารับเป็น partner ให้เราเป็นทีมหลังบ้านให้ผลิตสินค้าให้คุณทำการตลาดหน้าบ้านคุณก็คือพกแค่ใจมาค่ะก็คือพร้อมที่จะ
ใช่ค่ะ พร้อมลุยกับเรา
เติบโตไปกันพร้อม ๆ กันค่ะสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่